ແມ່ກໍເລີຍຖອຍມາອີກ ແມ່ກໍເລີຍວ່າ ຄັນແມ່ບໍ່ຢຸດ ບໍ່ມີເວລາໄປຫາເພິ່ນ ເພາະວ່າແມ່ຕ້ອງພາເພິ່ນໄປວຽກ.
ໂດຍ.
ໄປໝ່ອງນັ້ນໝ່ອງນີ້ ຕິດຕາມເບິ່ງເດີວ່າແມ່ຊິໄປທາງໃດ. ແມ່ກໍເລີຍຢຸດທາງນີ້. ຖ້າວ່າແມ່ໄປຮັບໄປສົ່ງຊ່າງ ແມ່ກໍບໍ່ໄດ້ມີໂອກາດຊິໄປຮັບທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນ.
ໂດຍ.
ເຈົ້າກໍຖ້າຕິດຕາມເບິ່ງວ່າຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຜູ້ນີ້ແມ່ນຜູ້ໃດ. ແຕ່ວ່າທີ່ແນ່ເພິ່ນເປັນເອື້ອຍຮັກຂອງແມ່ນີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ.
ແມ່ກໍເລີຍເບກທາງນີ້ ຊັ້ນແຫຼະ ຊັ້ນຊ່າງເພິ່ນກໍເລີຍໄດ້ໂອກາດໄປເຮັດຢູ່ພຸ້ນບັດນີ້.
ໂດຍ.
ກໍເລີຍເບກທາງນີ້ຈົນກວ່າແມ່ຊິແລ້ວທຸລະ ຫຼືວ່າແລ້ວວຽກ.
ໂດຍ.
ຈັ່ງຊິໄດ້ມາທາງພີ້.
ໂດຍ.
ລະຫວ່າງແມ່ບໍ່ຢູ່ ມີຫຍັງເຮັດ ລູກກໍພາກັນເຮັດທຳຄວາມສະອາດ. ກາບສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ທີ່ຮັກແພງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ພໍ້ກັນຄືເກົ່າຄືເດີມກັບຊ່ອງສາວບຸນມາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍ້ກັນໃນຄລິບນີ້ພີ່ນ້ອງ ອະທິບາຍທີ່ຊ່າງເພິ່ນຢຸດ ບໍ່ແມ່ນວ່າຊ່າງຢຸດພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ວ່າຊ່າງເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາເຮັດເຮືອນໃຫ້ນ້ອງນ້ຳຝົນນີ້ນັ້ນ ຄືທາງສາວບຸນນະ ມີທາງເອື້ອຍຮັກສາວບຸນເນາະ ເພິ່ນມາແຕ່ຕ່າງປະເທດ ເພິ່ນຊິມາ ແຕ່ທີນີ້ທາງສາວບຸນນະບໍ່ມີເວລາທີ່ຊິໄປຮັບທາງຊ່າງເພິ່ນ ທາງສາວບຸນກໍເລີຍໃຫ້ຊ່າງນີ້ຢຸດກ່ອນ ຢຸດມາທາງເຮືອນນ້ອງນ້ຳຝົນກ່ອນ ເພາະວ່າສາວບຸນນະຕ້ອງໄປທຸລະກັບທາງເອື້ອຍເພິ່ນ ແຕ່ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຈັກມື້ໃດເນາະ ສາວບຸນກໍຊິໄດ້ມາ. ຖ້າວ່າສາວບຸນບໍ່ໄດ້ມາ ທາງຊ່າງກໍແມ່ນບໍ່ໄດ້ມາ ເພາະວ່າຊ່າງສາວບຸນຕ້ອງໄປຮັບໄປສົ່ງເພິ່ນ. ບັດນີ້ສາວບຸນກໍບໍ່ມີເວລາທີ່ຊິໄປຮັບທາງຊ່າງ. ຄລິບທີ່ຜ່ານມາສາວບຸນກໍຍັງບໍ່ໄດ້ເວົ້າລາຍລະອຽດປານໃດເນາະ. ພໍດີທາງເອື້ອຍຮັກຂອງສາວບຸນເພິ່ນຊິມາຈາກປະເທດອອສເຕຣເລຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນກໍຊິມາຮອດເຊໂນມື້ແລງນີ້ແຫຼະ ມີແຕ່ໃຫ້ທາງ FC ເຮົາຕິດຕາມເບິ່ງນຳກັນ ວ່າສາວບຸນຊິໄປພົບໄປພໍ້ເພິ່ນ ນັດໝາຍກັນຢູ່ເຊໂນນີ້ແຫຼະວ່າຊັ້ນ. ທາງສາວບຸນກໍເລີຍບໍ່ມີເວລາທີ່ຊິໄປຮັບທາງຊ່າງ ທາງຊ່າງກໍພໍດີໄດ້ໂອກາດເຂົ້າໄປໂພນສິມເລີຍ. ຖ້າວ່າສາວບຸນມີເວລາໄປຮັບກໍແມ່ນວ່າໄດ້ດຳເນີນການຕໍ່ທາງເຮືອນນ້ອງນ້ຳຝົນນີ້ ທີ່ຊ່າງບໍ່ມາ ບໍ່ແມ່ນວ່າຊ່າງເພິ່ນຢຸດດອກ ທາງເຮົາບໍ່ມີເວລາໄປຮັບເອງ ທີ່ສາວບຸນຢຸດເອງ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ຮັບຊ່າງ ເພາະສາວບຸນຕ້ອງໄປກັບເອື້ອຍ ຊິພາເພິ່ນໄປທຸລະຫຼາຍໝ່ອງຫຼາຍບ່ອນ.
มีแต่ FC ติดตามและให้กำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อ จังใดก็ ต้องขอโทษขออภัยทาง FC เฮาเนาะที่สบุญ ได้หยุดทางเฮือนน้องน้ำฝนไว้สะก่อนเพราะสบุญมีธุระที่สิไปทำและก็ ไปหับทางเอื้อยเพิ่น สิไปทางใดในนั่นก็มีแต่ FC เฮาติดตามไปเบิ่งน้ำกัน ทางสบุญกาขอบคุณขอบคุณทาง FC ทุกคนที่คอยติดตามและก็ให้กำลังใจเนาะถ้าว่าเฮาเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ทางสบุญเว้าออกไปก็ถึงเทื่อลงๆมีโอกาสไปหับเพิ่น เพิ่นก็เลยได้โอกาสเข้าพ้นซิมเบิดเลย ค่ะจังสั้นถ้าว่าทางสบุญบ่หยุดทางนี้ก็ สบุญก็สิได้ไปหับทางสร้างเพิ่นอยู่เพิ่นอาจสิมาทั้งสองคนหรือหยังที่แหละเพราะว่าฮอดขั้นตอนก่อแล้วนี่เพิ่นสิมากันสองคนน้องนี่ก็ประมาณนี้แหละที่สบุญสิได้มา เว้าสู่ FC ฟังเนาะที่ว่าสาเหตุที่หยุดของเฮือนน้องน้ำฝนนี่ก็คือสาเหตุที่สบุญบ่สะดวกไปหับสร้างสบุญสิไปธุระ ไปหับเอื้อย ผู้เพิ่นสิมาหาสบุญนี่แหละมาเดี๋ยวสิไปบอกรายละเอียดทั้งน้องน้ำฝนก่อนทั้งน้องน้ำฝนนี่เพิ่นยังบ่ทันฮู้เนาะว่า เป็นหยังที่ว่าเฮาว่าสร้างเพิ่นหยุด คือสร้างเพิ่นสิไปเฮ็ดพุ่นที่แท้จริงน่ะคือสบุญนี่แหละ เป็นคนหยุดเพราะเฮาบ่ได้สะดวกไปรับสร้าง สบุญมีธุระก็เลยเบรกไว้ซะก่อนทางเฮือนน้องน้ำฝน ป้าเธอเปิดคลิปมา ได้งามันเฮ็ดทานเด้คือสิทานงามคักอันนี้ เนาะฝนเนาะ โดยสบายดี
ทำไม
เฮ็ดยังไงนะ
เขา
กินข้าวกับหยัง
ครับ คนป้า
ปนปลาโอ้ผู้ แซ่บอยู่บ่ล่ะ
แสบเลย
มาแต่ไส
ใหม่ห้างใหม่น้ำ
ได้หาหน่อไม้ใช้ได้เท่านี้ได้พอเจียวอยู่บ่หน่อไม้
เลย เลย เดี๋ยวตัดใหม่มีปลาแบบมาทำ
เอ อ เอากินข้าวกินน้ำซะ หากนมาทางทองใสก็ได้ พวกไก่นะพุ่นเอ้ยมันชะนานพักคุณลูกเอ้ย โพดโพเนาะ ปลูกหยังมันก็บ่ยังแล้วในนี่พุ่นเอ้ย
แล้วหัวไว้มาซ้ำไปที่บ้าน
มาใส่แล้วก็เอาไผ่หญ้าอ้อมเอาจะได้หมักแตงนี่มันเป็นจอนี่เรียบร้อย เนาะ เอากินข้าวกินน้ำเด้อต้องใส่เด้อ จะได้เอาบล็อกคนมาเมียนลูกเอ้ย โอ้ มันเฮ็ดอีหลีเนาะ
ผักบัว น้ำมีจนบัด
อ๋อ
มันแมบเลย มันเห็น
โอ้
จนล่มหมดเลย
โอ้
ตะกี้มันงามๆหนึ่ง
โห มันสะมันตอดกินของชาวเตวนานนั่นก็จนสิเบิด ต้องมีแค่เฮาปลูกผักนี่
โดย
กันตอกกันตาลนี่แหละว่าเจ้าพังเลยเจ้าจังหายายใส่
โดย
บ่ยาก ไปเดี๋ยวมานั่งร่วมกันก่อนจักหน่อยฝน แม่มีแนวสิเว้าสู่ฟังอยู่ท้องใสน้ำเด้อ พากันมานั่งอยู่พี่ ท้องใสอิ่มแล้วบ่กินข้าว นี่ปีโป้ไว้ให้ลูกเด้อแม่ซื้อมา
โดยขอบใจ
ไว้ให้ลูก มันนี่ก็มานั่งโฮมกันจะได้แม่มีแนวสิเว้าให้ฟัง เพราะว่าที่ นั่งมานั่งที่กัน เว้าให้ฟัง ที่ว่าสร้างเพิ่นบ่ได้มานะบ่แม่นว่าสร้างเพิ่นหยุดหยุดเองดอก แม่นี่ละหยุดแม่บ่มีเวลาไปรับเพิ่น
โดย
แม่คาเวียก ทางว่าผู้ เอื้อยฮักอันของแม่นี่เพิ่นมา
โดย
แม่ก็เลยถอยมาอีก แม่ก็เลยว่า คันแม่บ่หยุด บ่มีเวลาไปหาเพิ่นเพราะว่าแม่ต้องพาเพิ่นไปเวียก
โดย
ไปหมองนั่นหมองนี่ติดตามเบิ่งเด้อว่าแม่สิ ไปทางใด แม่ก็เลยหยุดทางนี้ ถ้าว่าแม่ไปรับไปส่งสร้าง แม่ก็บ่ได้ มีโอกาสสิไปรับทาง ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
โดย
เจ้ากระถาติดตามเบิ่งว่าผู้ใหญ่ใจดีผู้นี้แม่นผู้ใด แต่ว่าที่แน่เพิ่นเป็นเอื้อยฮักของแม่แหละ
โดย
ก็เลยแม่ก็เลยเบรกทางนี้ สั้นได้ สั้นสร้างเพิ่นก็เลยได้โอกาสไปเฮ็ดอยู่พุ่นบัดนี้
โดย
เลยเบรกทางนี้จนกว่าแม่สิแล้วธุระ หรือว่าแล้วเวียก
โดย
จังสิได้มาทางพี่
โดย
ระหว่างแม่บ่อยู่ มีหยังเฮ็ดลูกก็พากันเฮ็ดทำความสะอาด เคลียร์ให้มันเป็นระเบียบเยี่ยมห้อย เป็นบล็อกเป็นหยัง เอาเก็บขึ้นไว้เป็นตามห้องเด้อท้องใสเด้อ
เลยเอาเขาเลยบอกนะ
แม่น
โดย
ไปตามห้องนี่ไม้ในตารางเจ้าคือกันนี่บ่แล้วจะเก็บออกทำความสะอาดไก่มันจะบ่มานอน เพราะว่าปูนมันเบิดอะเด้เด้อ
มันก็ขึ้นถึงไหนวะมันก็
ได้มันสิเป็นหยัง
ถึงมันก็
หรือว่าสิย้ายขึ้นเลยบ่
โดย
เบิ่งก่อนนะอย่ามันเกะกะซ่า
แต่ว่าแม่น
มีแต่ว่าอันนี้ก่อน
ไว้นี่ก่อนก็ได้สร้างเพิ่นบ่ทันได้มาย่านที่เจ้ารักษาบ่กุ้ม
โดย
มีแต่เบิ่งย่านมันมีปวกกิน
กันแล้วย้ายขึ้นมาถึงมันมี
ย่านปวกก่อนสิเอาขึ้นนี่ต้องเบิ่งไหน ย่านมันปวกอยู่ในหัน เออเอาขึ้นก็ได้แต่เจ้าต้องจิกเนี่ย
โดย
เพราะว่าคันเฮาเอาขึ้นเนาะสร้างเพิ่นเฮ็ดแล้วมันสิเกะกะเพิ่นเด้
โดย
ทำบนห้องมันได้บนหนึ่งเนาะ
แม่นคันว่านั่นมันเกะกะเด้สร้างเพิ่นก่อ
เพราะว่าถ้าเอาบล็อกเนี่ยก็ต้องย้ายไว้ทุกทีละห้องทีละห้อง
อ๋อเรียนพี่บอกกะ
บ่วงกบไว้นี่ก่อนก็ได้เพราะว่า
โดย
สร้างเพิ่นเทคานแล้วเนาะเพิ่นจังสิเอาทีละมันเกะกะเพิ่นเวลาเพิ่นย่าง
โดย
โดย
มันเกะกะเพิ่นบ่เอาไปก็ย่าดอกมีแต่
เดี๋ยวจะไม่ห้องพื้นนะ
แม่นมีแต่คนบล็อกไปไว้แต่ละห้องนั่นแหละ
โดย
คนไว้เมื่อยแล้วก็เซา
โดย
มันจังสิได้ใกล้แน่ ช่วยตัวใดเราช่วยได้ช่วยไป
โดย
คือถือช่วงสร้างเพิ่นมาเฮ็ดเวียกนี่ เจ้าก็หลังจากเฮามาแต่ทางนั้นเนาะทางลูกมาพักผ่อนกินข้าวกินน้ำเนี่ยใดเฮาซอยเพิ่นได้ซอยเพิ่นไป
โดย
มันเทือนเฮาจังสิแล้วไว้
โดย
แม่นอยู่เฮาจ้างเพิ่นแต่เฮาก็ซอยเพิ่นนำเฮามีน้ำใจเด้
โดย โดย
ต้องช่วยเพิ่นบ่แม่นว่าเฮาสินั่งเบิ่งเพิ่นเฮ็ดสิ ผู้เพิ่นเบิ่งเฮาได้ผู้ใหญ่เพิ่นผู้ใดเพิ่นก็เบิ่งว่าต้องใส่ไปซ้ายคือบ่ช่วยสร้างแน่ก็ พอเฮาตักปูนให้เพิ่นได้เฮาก็ตักหิ้วให้เพิ่น
โดย
ได้ลูกเด้อ
โดย
ซอยการเป็นบล็อกเป็นหยังนี่แหละมันบ่นั่นหรอก จักมันสิพอหรือบ่พอก็ยังบ่ฮู้บอกก็ได้คนขึ้นไปตามแต่ละห้องแหละเพราะว่าเพิ่นสิได้ก่อขึ้นบัดยามเพิ่นมานี่ แต่เพิ่นก็ยังบ่ได้มาตอนนี้แม่มามื้อใดแม่นมื้อนั้นแหละสร้างมา
โดย
<laughs> แต่ แล้วอยู่ดอกเพราะว่ามันจังใดมันมีงบแล้วก่อย่างบ่แล้วก็ได้อยู่ดอกซ้ำก่อนะ
โดย โดย
วงกบก็มีแล้วเพิ่นมาเพิ่นก็ตั้งวงกบขึ้นเพิ่นก็ก่อเทหัดบัดนี้ มีแต่รอแม่แล้วธุระแม่ ถ้าอันนั้นโทรศัพท์ได้ก็ถามเบิ่งเด้อแม่บุญไปทางไหนเด้มื้อนี้บ่เห็นดอก
โดย
มื้อนี้นี่มื้อแลงนี่แม่สิไปรับทางเอื้อยเพิ่นมา
จะเบิ่งทุกแบบคนใช่ไหม
ยังเบิ่งบ่ได้
บ่ได้
ให้อาจารย์ละมามื้อนี้ให้เราเบิ่งให้เด้อ
โดย
เพิ่นเบิ่งให้ว่าเป็นหยังเข้า YouTube บ่ได้ นี่เฮ็ดก็บ่ได้ ต้องรุ่นอาจารย์และเฮ็ดอาจารย์ลาว
โดย
YouTube นำกันที่ว่ามาเป็นทีมงานน่ะมีแต่อาจารย์ลาวเบิดเฮ็ดให้นะ
โดย
เราเป็นอาจารย์หมู่ได้ถึงสิผู้น้อยแต่อาจารย์เนี่ยน่ะรุ่นขั้นอาจารย์เด้ คนที่ใดที่ไรให้เราเฮ็ดให้เบิด อันนี้คือการเจ้าว่าเจ้าเข้า YouTube บ่ได้เจ้าก็ให้เพิ่นเฮ็ดให้
โดย
เจ้าจะได้เบิ่ง มันอาจเจ้าสิบ่ได้อัปเดตอีหยังบ่
อัปเดตนั่น นั่นคือเครื่องกระเป๋ายังคือเราจำได้ไหมคนนั้น
อิหยัง
อัปเดตในร้านเขานะเขามาเขาจะได้มาเขาได้อัปเดตให้ตลอดร้านนะเขามีใบยังรูปขั้วบ่ยังนะ
บ่ บ่แม่นบ่แม่นอันนั้นเขาลงทะเบียนน่ะนะอันนี้อาจารย์เพิ่นอัปเดตหรือว่าพวก
ใบยัง ทะเบียนนะ
YouTube พูด
ทะเบียนก็ไปลงบนทะเบียน
ถ้าบ่ได้ลงมันสิเล่นได้บ่
นั่นแหละ
เมียเจ้าลงแล้วทะเบียนเก่า
เจ้าค่ะ
อ่ะบ่เป็นหยัง
ว่าตั้งลงทางร้านเขาแบบแล้วโดดยังนั่นโดดยังแล้วโดดยังเกินหน่อย
<laughs>
เจ้าบ่จักของเจ้า
เอาสื่อใน
อย่ามาแรงกันไหนน้ำฝนโดดให้มาแรงจะโดด
บอลเราโดดยัง ในสื่อมาต้องเถียงกันแล้วเขาโดดเราโดดให้ก็ได้เบิดนะ
เขาโหลดเพลงนะ
บอกว่าเราโดดเนี่ยแบบโดดยังคือว่าเครื่องมันนะ
อัปโหลดอัปเดต
โดดมันแหละ
YouTube อันนี้ ใหญ่ทั้งอาจารย์เล่าเพิ่นเฮ็ดให้
ทั้งหมดเลยเกิดเรียนทุกๆยังกันทั้งหมดเลยเกิด บ่ได้สุดท้ายมันก็
อ่ะ
เบ่งออก
ตามนั่นเด้อน้ำฝนเด้อ
โดย
ต้องใส่กับไม้ตัวนี้ต้องใส่หาหม่องไว้ต่างหากเด้อ
โดย
หม่องนี้มันจังสิเป็น วงกบน่ะบ่พาเอาไปก็ย่าเพราะว่าสร้างเพิ่นสิก่อเฮือนน่ะมันสิเกะกะ แม่นอยู่เพิ่นสิก่อขึ้นมือเพิ่นมานี่ มือเพิ่นมาจากหามไป
ไม่ฉันหลายไม่
หืม
ใช้น้ำมันนาน
ไม่หยัง
ไม่เลย
ไม่ยาวๆนี่
โดย
เอาเจ้าก็หาห้องไว้ติดหมู่เอาไม้ห้องสามตอนเด้อ เออมันจังบ่คด
ฉันหลานนะ
หืม
ฉันหลานเนี่ยไหม
ไม่ใช่ละนี่เอาไว้นี่ไว้ตารางนี่
เออฉันหลาน
ห้ามเหยียบ ห้ามมีนั่น
เล็กน้อยนะ
ก็บอกแล้วเว้ย
บ่เห็นแบบว่าเล็กน้อยเข้ามาอันตรายนี่แหละ
แพงได้ตับหนึ่ง700 บาทพุ่น บ่แม่นสิถูกๆได้
ไม่ใจดี
เอาโจมไปไว้ดีๆมันหักตะกี้แม่ว่าสิเอาไปคืนแล้วทั้งเพิ่นว่าบ่ให้คืนยาย่านถึงเทื่อ เจ้าได้เฮ็ดเฮือนพื้นเฮือนไฟซุมเจ้าต่อไปเมื่อหน้า เก็บรักษาเอา
โดย
รักษาเอาเอง บ่มีไผรักษาให้ได้ซื้อไว้เจ้าก็เบิ่งเอา
อันนี้เนี่ย แล้วแคมเศร้าแล้วจะสิไป
บ่อนไว้บ่อนใดมันเพียงว่าซั่นซะ บ่อนใดมันเพียงบ่อนใดมันสิบ่หักตารางเฮือนเจ้าก็ให้มันสะอาดสะอ้านเอาออกมีแต่ขี้ไก่เป็นไม้เป็นตอกนะ เอาออกเบิดโลดเพราะว่าปูนเบิดเด้อ
โดย
ไปเอาออกเด้อไปคันว่าแล่นเด้อขอยย่านเจ้าลืม ท้องใช้มันขี้ลืม กินแล้วแล้วเหรอข้าวนะ
นั่นแหละ
อ่ะพลตามนั่นเด้อล่ะเด้อ
โดย
ที่ว่าแม่สร้างบ่ได้มาน่ะ คือแม่ไปธุระ
เรื่องมัน
ใช้เกิดวันนี้ ต้องอัน พ้น
โดย
นี่เด้ไม่นี่ไม่ยังเอาไว้ไปขังที่ว่าลูกมัน อันนั้นอัน ที่ลูกเอาลงไหนล่ะ เออดีๆคนชวนไว้แล้วหาเนี่ยมาขังเออเดี๋ยวมันเปิดอีก แต่เพิ่นเฮ็ดแต่เพิ่นก็ล่างเอาดอกเพราะว่ามันชวน นี่ไม่ตอกนะมันนี่ต้องใช้นี่
เลย
โจมไปมันสะอาดสะอาดเฮือนเจ้า มันจังสิเป็นตะเบิง ไก่ไผมานอนก็ไล่หนีแน่กลางคืนน่ะ
อะไรแล้วมันก็มาอีก
โอ้ยจับต้มกินแล้วเนาะ ห้ามช่วยผัวด้วย จะได้ขี่ไก่ฮะ
ทำได้อยู่แล้วว่าอามาก็ยังอามาผู้เดียว
เออเห็นเราเมียว่า
เอาไว้ กินนมมัน
ก็ได้มันเบา มันสะอาด
วันวันเทวตี
ผู้คนน้อยก็ให้เลยผู้ เออเมียนพูดแหละเมียนกองเดียวกันโลด มันจังโบหกหลายหม่อง นี่แบบสิแล้วนี่ ปัดกวดบัดนี้
โอ้หมด
โอ้ยเอาออกไปเคาะนอกผู้ไผดอกหมดคัดหมดยังนะ
แม่หมด หมดแต่ไว้
เออหมดไว้
ไปคนเลยเอาหมดกินข้าว
แม่บ่ได้ได้ไก่คนอื่นมานอนเฮือนนี่บ่ได้ได้แม่บ่มักไก่นอน เหม็นขี้มัน มันเป็นมันบ่นอนได้ไก่ หกแล้วมันนอน ลูกคือบ่ไว้กองเดียวกันโลดท้องใส ผู้ จังบ่เกะกะ แป้นตัวเทสิเทคานเอาออกเด้อ
เดี๋ยวจะไปทำ
เออเจ้าอย่าไปทับแล้วมันสิแตก เก็บออกตัวนะ เออเก็บออกตัวเทคานนะ เก็บไว้ต่างหาก เก็บออกนะ แล้วบ่
เราไปนั่นมาตัวเต็งใหม่ข้อเด้อ
มันยังน่ะ
หนูแพงหนูผูก
ว้าหนูมาหน่อยโอ้มัน ยามันน่ะ
ว่ายันใหม่เต็ง เออสีขาวไปมุนไปเนาะ
มันอุ่นเด้
เต็งข้อนั่นนี่ คือหนูผูกขนาดนี้
เออเฮาไว้น้ำกันนี่แหละ ไอ้เมีย
ไม่ผูกไม่ลงเนี่ย
นี่ตัวนี้ทั้งไซตัวสั่นนี่มาอ้อมทรายนี่เมียน เอ้าเอ้าไก่เตะมา เออยายสั่นแหละแม่น โอ้ยจะแม่นเจ็บแม่นปวดคัก
ตีนเลยครับตัวหน่อยสั่น มากัน
คุเพิ่นนั่นเอาเมียนจบดีเด้อเป็นนะ อย่ามัน เออสั่นแหละ หาไม้มาอ้อมเมียน อย่าให้เด็กน้อยสำคัญนะจะขึ้นดินกองขี้ดิน โอ้ผู้ยังมักหลายเด้ เอาก็ได้อยู่คันน่ะ
เรือก่อนนี่ก็ได้สิก่อน
เออหากั้นไว้เออสั่นแหละ ทำความสะอาด ลมคักแท้บัดนี้ ปูนกับผู้โย่ไปไว้เฮือนผู้ ปกไว้อยู่เฮือนปูน อ่ะเอาปูนไปเมียนพุ่นบัด คาดเด้ แม่จอดมาตอนนะ ຊັ້ນລະ. ຍັງເຫຼືອຢູ່ສອງສອບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພຸ້ນລະ ບັດອັນຊ່າງເພິ່ນຊິມາ ມາກ່ອນຈັ່ງຊິໄປຊື້ມາໂຕນໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ມີປູນຢູ່ໂຕນໜຶ່ງ. ໂອ້ໂຫ ລະວັງເດ້ເຮີ້ຍ. ໂອ້ຍ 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 ລະວັງ ລະວັງ. ຂາມັນ ແນ່ເຈົ້າບໍ່ເບິ່ງກ່ອນ. ລໍ້ນີ້ຂາຍາວໂພດເນາະ ທອງໃສ.
ໂດຍ.
ຂາຍາວຢູ່ຍາກ ອັນນີ້ກໍຂາຫັກ. ຫາແນວມາຮອງໄວ້ ນີ້ໄວ້ຄານທາງກາງນີ້. ຝົນຕົກມັນຈັ່ງບໍ່ ເອົາໄມ້ມາ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເອົາ ນີ້ ທາງໃສນີ້ ນີ້ ແມ່ນ ຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ເຮົາບໍ່ໃສ່ມັນຊຸ່ມເດ້. ແມ່ນ ແມ່ນ ນີ້ບັດຄືມາເຮົາລະປົກເອົາ ບັດນີ້ ບໍ່ຕັນທາງບໍ່ ບັດບລັອກ. ຊັ້ນລະ ສະອາດນີ້ ໄກ່ມາໄລ່ເດີອັນນີ້. ຮະ ຫານ ເຫັນບໍ່? ຈັກວ່າອັນ ວົງກົບບໍ່ຈັກດອກນີ້ເນາະ. ຍ້າຍວົງກົບນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ເດ້ອັນນີ້. ໂອ້ຍ ຍ້າຍວົງກົບກ່ອນ ເອົາໄມ້ນີ້ອອກເບິດ ຈັ່ງຍ້າຍ ທອງໃສເອີຍ. ເບິ່ງ ເບິ່ງ ຊິຫາໝ່ອງໄວ້ວົງກົບນີ້ ຢ້ານປວກນະ ອັນຕະລາຍເດ້ປວກຖືກນີ້. ແຕ່ວ່າມັນຂຶ້ນ ໄດ້ຈັ່ງຍ້າຍ ໄດ້ຈັ່ງຍ້າຍ ເອົາໄມ້ຊຸມນີ້ມ້ຽນກ່ອນ ບໍ່ຍ້າຍບໍ່ໄດ້ດອກອັນນີ້ ຢ້ານປວກ. ອໍ ລາກອອກໄປໂລດ ຢ່າເຄາະ ລາກອອກໄປເຄາະຢູ່ນອກພຸ້ນ. ໂອ້ ມັນຄືມາບໍ່ຈັກສົບຈັກຊິ້ນແທ້ຝົນນີ້. ຫື ໂອ້ ຢ່າພາເຄາະມັນ ໃຫ້ທອງໃສໄປໂລດ ບອກມີແຕ່ປວກ. ໂອ້ ເອົາປັດ ນະ ປູນມາບັດນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ມາໄວ້ນີ້ດອກ ບັດນີ້ໄວ້ພຸ້ນເລີຍ. ເອົາໄປເຄາະຢູ່ພຸ້ນ ປວກ.
เบิ่ง เดี๋ยวสิไปหาเบิ่งบ่อนสิไว้อันวงกบก่อน ตัวนี้เด้สาวทอง ปูนเด้สะ
นี่แหละก่อน
โอ้ ยังเฮ็ดบ่ได้จังเฮ็ดให้มันแล้วเด้อ ระหว่างช่างบ่มาเลย เฮ็ดให้มันแล้วโลดฮั้วของลูกฮะ เอา มื้อนี้บ่ได้ไปตอนเช้าเลย ตอนแลงนี่ไปซอยเวียกเพิ่นทางพุ้นเด้อ
โดย
นี่ให้ทางน้องเพิ่นเฮ็ดเวียกก่อนจักหน่อยแม่ก็ออกเมือแล้ว คุนี่เอาขึ้นตั้งไว้เทิงเฮือน ถ้ายันเขามาเอาผู้เทิงๆ ผู้บ่พอหกย้อนดอก เราซื้อเมื่อวานนี่ เดี๋ยวมื้อแลงลูกจังมาเฮ็ดฮั้ว ให้ลูกไปซอยเวียกเพิ่นบัดนี้ วงกบเดี๋ยวทางแม่นจักหน่อยก่อน แม่ก็ว่าสิเอาขึ้นเทิงอยู่ยันปวก
เอาไม้ต้นไม้ในห้องเนาะ
เอา เฮาขึ้นเทิงพุ้นนะ เฮาเอาอันก้อนบล็อกห้องเอาก็ได้ หรือว่าไม้เด้ ไม้ที่ส้นมันน่ะเด้
ไม้
แม่น เดี๋ยวจักหน่อยก่อน นี่ได้ย้ายไม้ตัวนี้แหละทองใสเอ้ย เอาวงกบออกก่อน จะเอาไม้เชื้อรา ไม้เชื้อรายังว่าปูน ยังว่าปวกบ่กินได้ ให้น้องเพิ่นทำความสะอาดพี่น้องเอ้ย แห่กะ คันเปิดน้ำมาเด้อ พ้นสายเทิงบ่พี่ ลูกมาฉีดน้ำใส่เด้อนี่เด้อ <laughs> ให้ล้างขี้ดินออก มันเป็นขี้ฝุ่นขี้ดินถือมันก็เลยเป็นเปื้อนหมดล่ะ ฉีดน้ำล้างออกมาเลย สิพอเทคานนั่นนะพี่น้อง บัดเฮายังสิสั่งมาอีกอยู่ ได้เงินก่อน จังสิสั่งมาอีก เพราะว่าแห่ทรายนี่ก็ แห่นี่หลังละ 1.9 ล้านนี่พี่น้องเอ้ย ทรายนี่หลังละล้าน หลังละล้านบ่ ทรายหลังละล้านเอ็ด มันขายนี่ ก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ตามที่สาวบุญได้แจ้งไปเนาะ ทาง FC เฮาก็ โอ้ ช่างเพิ่นหยุดที่สาเหตุก็คือว่าทางสาวบุญนี่คาเวียก บ่มีเวลาไปฮับทางช่าง ทางสาวบุญยังบ่ได้แจ้งรายละเอียดไปเนาะ ทาง FC เฮาว่า อ้าว สาวบุญมีแต่บอกว่าช่างเพิ่นหยุดเฮ็ดอยู่พุ้นว่าซั่น ที่แท้ก็เฮานี่แหละบ่มีเวลาไปฮับเพิ่น เฮาต้องไปเวียกซะก่อน หลังจากจบเวียกจบงาน จังสิไปฮับเพิ่นมาดำเนินการต่อไปบัดนี้ เดี๋ยวทางคลิปนี้เดี๋ยวสาวบุญสิขอเบรกก่อน เดี๋ยวจั่งต่อกันในคลิปหน้าเนาะ สบายดีเด้อ ทางน้องฝนเด้อ โดย เฮ็ดไปอีหล่าเอ้ย พี่น้อง จั่งใดคลิปนี้สาวบุญขอตัวลาพาจากไปก่อน ขอบบุญขอบคุณทั้งเอื้อยทั้งอ้าย แล้วก็ FC ทุกคนที่ติดตาม แล้วก็คอยให้กำลังใจเสมอมา คลิปนี้สาวบุญไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวต่อกันในคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้ว โอ้ ทางน้องท้องใสก็ได้ สบายดีเด้อ